ช่อง YouTube นายต้นกล้า มาแล้วครับ ฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ติดตามแล้วกดหม้องรูปกระดิ่ง แล้วสิมีคำว่าทั้งหมดให้พี่น้องกด เพื่อจะบ่ให้พลาดคลิปทุกๆคลิปที่นายต้นกล้าลงครับ มีเทคนิคการเลี้ยงวัว ควาย และสัตว์หลายประเภท พร้อมด้วยเปิดราคาวัวที่น่าสนใจ
มื้อนี้มีบุญมีงานไอสิพาคนงามไปเบิ่งหมอลำซิ่ง
มีบริการ รับส่งฮอดบ้านฮอดเรือน บวกค่าจัดส่งเพียงกิโลละ 15บาทติดต่อเบอร์โทร
ส่วนตัวอายมันก็เป็นคนจริง บ่เคยสิถิ่มแม่นผู้สาวหลายคน แต่อาย
0644867066 ไปชมคลิป
มันเป็นคนจนมีผู้สาวหลายคนแต่มีรถคันเดียว
กันได้เลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับในต้นกาสุขุสุคนครับวันนี้ เปิดวัวแม่สาวนะครับลูกได้ลูกหนึงแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ท้องใน7 เดือนกว่านะครับพอคมโตเลือดสัก75ครับพี่น้องครับเป็นวัว ลูกกระทบนะครับพี่น้องครับส่วนสูงดีนะครับ140กว่าเกือบ150นะครับพี่น้องครับ เป็นวัวแดงโบดนะครับใบหูโบดนะครับใบหน้าโบดแข้งขาโบดครับพี่น้องครับเครื่องโบดนะครับกกหางไงนะครับลึงงามพันธุกรรมดีครับพี่น้องครับเนี่ย สวยป่ะครับพี่น้องครับ นะครับยืนสง่าผ่าเผยครับส่วนสูงดีนะครับส่วนทรงดีครับพี่น้องครับเอาไปกับ2 เดือนก็ได้กินน่องแล้วครับพี่น้องครับเนี่ยให้ลูกตัวแรกเป็นตัวผู้ครับ เนี่ยสวยงามป่ะครับพี่น้องครับหนังหนาสายใหญ่พันธุกรรมดีนะครับลำเนื้อลำตัวยาวนะครับส่วนสูงดีเลยนะครับเนี่ย ดูกันนะครับดูกันจะๆเลยครับ เนี่ยเป็นวัวขังคอกครับพี่น้องครับเอาไปใส่หัวอาหารจักน้อยนะครับพี่น้องครับ เอาไปใส่หัวอาหารจักน้อยเนี่ยพี่น้องครับคุ้มเกินคุ้มเลี้ยงอีก2 เดือนนะครับเปิดในราคามิตรภาพครับเปิดในราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับพี่น้องสนใจโทรมาสอบถามครับ0644867066ครับพี่น้องครับ0644867066เข้ามีบริการรับส่งฮอดบ้านฮอดเฮือนครับบวกค่าจะส่งเพียงกิโลละ15 บาทครับพี่น้องครับบวกค่าจะส่งเพียงกิโลละ15 บาทนะครับในต้องการรับ ผสมเทียมนะครับพี่น้องครับเนี่ย สนอกสนใจโทรมาสอบถามเลยครับ0644867066ครับพี่น้องครับ0644867066นะครับส่วนสูงกับ140 150พุ่นนะครับพี่น้องครับมันสูงอีหลีครับตัวนี้ครับตะนอกตั้งตรงนะครับ หัวได้แล้วลูกหนึ่งครับพี่น้องครับเป็นลูกกระทบนะครับผลงานผมว่าเด็ดดวงแท้แน่นอนครับเนี่ยสวยป่ะครับ สีดีครับพี่น้องครับสีดีนะครับโบ๊ทครบเครื่องนะครับ โบ๊ทมาเต็มเลยตัวนี้นะครับ เนี่ย แข้งขาดีครับพี่น้องครับเต้านมดีนะครับมั่วแบบนี้ให้นมลูกดีแน่นอนครับพี่น้องครับ โครงสร้างใหญ่ดีนะครับโครงสร้างใหญ่ดี ลำเนื้อลำโตยาวนะครับ เนี่ย สวยงามครับพี่น้องครับ เอาสนอกสนใจครับ 0644867066 ครับพี่น้องครับ 0644867066 โคมโตเด้อพี่น้องเด้อโคมโตเลือด70กว่านะครับเลือด75นะครับ ตัวนี้มันมีหมกแป้วครับพี่น้องครับ เนี่ยเขาเอิ้นว่ามั่วแดงโบดครับพี่น้องครับโบดครบเครื่องเนี่ย ชัดเจนบ่ครับพี่น้องครับชัดเจนเขากำลังงามนะครับเอาไปประดับบารมีครับพี่น้องครับ 0644867066 ครับพี่น้องครับ 0644867066 นะครับบัวงามบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อเอาเฮามีบริการรับส่งฮอดบ้านฮอดเฮือนครับสำหรับคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นายต้นกล้า มื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
มื้อนี้มีบุญมีงานไอสิพาคนงามไปเบิ่งหมอลำซิ่ง ส่วนตัวอายมันก็เป็นคนจริงบ่เคยสิถิ่มแม่นผู้สาวหลายคน แต่อายมันเป็นคนจนมีผู้สาวหลายคนแต่มีรถคันเดียว แต่เฮามันคนมักเที่ยว มีรถคันเดียวแต่ว่าสาวหลายคน มีรถคันเดียวแต่ผู้สาวหลายคน เพื่อความสัมพันธ์สามเฮาสิ